เคยคิดหรือเปล่าว่าทำไมตัวเองถึงทำธุรกิจหรือใช้ชีวิตแล้วไม่ work สักที คิดอะไรใหม่ๆได้ พอวันรุ่งขึ้นก็มีคนทำไปแล้ว คิดว่าไอเดียนี้เจ๋งสุดๆ ขายได้แน่นอน สุดท้ายก็ต้องพับเก็บไปไม่เป็นท่า แล้วเคยอยากลองมาเปลี่ยนมุมมอง มาคิดเช่นนี้ดูบ้างไหม RELC คิดเช่น รายการที่ชวนคุณมาปรุงความคิดด้วยวัตถุดิบคุณภาพ คัดสรรส่งตรงถึงคุณทุกวัน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ RELC Podcast ค่ะ RELC Kitchen รายการที่ชวนคุณมาปรุงความคิดด้วยวัตถุดิบสดใหม่ส่งตรงถึงคุณทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ กับดิฉันภัทราพัฒนาพิบูลค่ะ ส่วนพิธีกรอีกท่านหนึ่งค่ะ วันนี้ยังคงติดภารกิจอยู่ค่ะ แล้วก็ ท่านก็จะได้พบกับพิธีกรรับเชิญท่านเดิม คนเดิมค่ะ
สวัสดีครับผมพฤทธิอิสรากัมพศครับทอมมี่ครับสวัสดีคุณภัทราด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทอมมี่ แล้วก็ขออนุญาต สวัสดี แขกรับเชิญประจำรายการของเรานะคะ ก็คืออาจารย์หนิงหรือผู้ช่วยศาสตราจารย์จิตตาพรศรีบุญจิตค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังแล้วก็สวัสดีพัฒาแล้วก็ยินดีต้อนรับทอมมี่อีกรอบหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณที่มาแทนเชนนี่ อันนี้บอกให้ทุกคนสบายใจเชนไม่ได้ไปในพื้นที่เสี่ยงนะคะแค่ต้องไปประชุมนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คะงานบางอย่างจัดการอะไรบางอย่างแต่ว่าค่ะเรามาเริ่มได้เลย
ค่ะอาจารย์ก็สำหรับ
ค่ะ
episode นี้จะขออนุญาตต่อกันเลยนะคะอาจารย์จากสวยรวยเก่งวันนี้ อาจารย์อยากจะชวนคุณผู้ฟังมาลองคิดเช่นนี้กับคำว่ามีน้ำใจและฝักใฝ่คุณธรรมค่ะ
ค่ะก็มีน้ำใจนะคะถ้าเอาใหม่นะเขาจริงๆแล้วเขาเรียงมาได้ดี
ค่ะ
สวยรวยเก่งเราต้องจัดการตัวเองก่อนดูแลสุขภาพตัวเองคือสวย จัดการการเงินตัวเองก่อนคือรวยคือ เหมือนกับปรัชญาของร.9 รัชกาลที่9คือพอเพียงพอเพียงไม่ได้แปลว่าจนนะพอเพียงคือตัวเองไม่เบียดใคร
ค่ะ
นึกออกไหมคะแล้วก็เก่ง
ครับ
พอมันเต็มจากตัวเองแล้วก็อยากให้มัน overflow คือล้นออกมาหาให้คนอื่นก็คือการมีน้ำใจการมีน้ำใจเนี่ย
ค่ะ
ง่ายๆเลยคนเราสามารถมีน้ำใจได้3ทาง3ทางแบบคร่าวๆนะคือมีน้ำใจเรื่องเวลา
ครับ
มีน้ำใจเรื่องเงิน และมีน้ำใจเรื่องแรง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดมีงานมีอะไรก็แล้วแต่นะคะก็คือเราออกเงินทุนไม่ได้ไม่เป็นไรเราก็ออกแรง
ค่ะ
ใช่ไหมคะและถ้าเกิดกรณีที่เราติดภารกิจหรือเราไม่สบายหรือแม้กระทั่งว่าเราอยากจะพักผ่อน และเราไม่สามารถช่วยในเรื่องแรงได้เราก็ส่งสมทบทุนได้ไหมได้ ไม่ผิดนะ ที่จะมีน้ำใจเรื่องสมทบทุนคือเรื่องเงิน แต่ในกรณีที่จะมาพูดถึงว่า และให้ทั้ง3อย่างก็ได้แต่ถ้าเกิดในการที่จะแชร์คำว่า knowledge สิ่งที่เรามีเราอยากแชร์ชาวบ้านว่าเรามี knowledge เรื่องการดูแลสุขภาพเรามี knowledge ในการเรื่องของการ ทำยังไงถึงเกิดความมั่งคั่งและทำยังไงถึงเก่งอันนี้ก็เป็นการมีน้ำใจเรื่องอะไรคะเรื่องเวลานะเพราะฉะนั้นแล้วก็
ครับ
อาจารย์และอยากจะให้ทริคค่ะว่า ยิ่งให้ยิ่งได้เพราะทุกครั้งที่เราแชร์ อะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นน้ำใจแรงเอางี้เริ่มต้นก่อนแล้วกันยิ่งเราแชร์ความรู้ นะคะสิ่งที่เรารู้คือให้เวลาเขา
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าในสมองเราคือทบทวนเรื่องนี้น่ะมัน recall กลับมาเรื่อยๆจนกระทั่งเรารู้สึกว่ามันทำไมคะมันอัตโนมัต
อัตโนมัติค่ะ
ิและ
ใช่ครับ
อาจารย์
มันก็ทุกครั้งที่เราพูดเรื่องเดิม
ค่ะ
มันจะมีเรื่องอย่างอื่นที่มันอีกเพิ่มมุมมองขึ้นมาอีกนิดนึงก็แปลว่า knowledge มันโตขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยิ่งให้เรายิ่งได้เป็นบูมเมอแรงเป็นกรรมที่ดีถูกป่ะและถ้าเกิดเราให้แรงล่ะ
ค่ะ
ให้แรงเมื่อเราให้แรงไปช่วยเราเหงื่อออกไหม
อ่า
ออกครับ
เหงื่อออกใช่ไหมหัวใจเราเต้นไหม
เป็นแรงขึ้นครับ
เราได้ cardio
ครับ
เพราะฉะนั้นร่างกายเราก็ดีขึ้นไหมล่ะ
ดีขึ้นครับ
จริงค่ะ
จริงๆแม้กระทั่งช่วยกันยกของอย่างเงี้ยย้ายออฟฟิศอย่างเงี้ยอาจารย์รู้สึกว่ามันก็เป็นวันที่รู้สึกว่ามันร่างกายมันได้ขยับมันก็ไม่เป็นออฟฟิศซินโดรมถูกป่ะใช่ไหมคะและถ้าเกิดเราให้ทุน
ครับ
นะคะทุนเนี่ยถ้าเกิดถามไปเลยว่าแล้วเราได้กลับมาไหม แน่นอนถ้าเกิดว่าเป็นทุนที่สามารถไปลดหย่อนภาษีได้ แบบบริจาคแบบเนี้ยแล้วถ้าเกิดเป็นแบบ2เท่าท่านก็ได้ทันทีนะ
ครับ
แต่ต่อให้ลดหย่อนภาษีอะไรไม่ได้นะคะแต่เราสมทบทุนไปถามบอกว่าแต่ท่านต้องให้ด้วยความเต็มใจนะคุณอิ่มเอมไหม
ใช่
ฮอร์โมนที่ดีอ่ะ
ค่ะ
ฮอร์โมนที่ดี ความภูมิใจที่ตัวเองมีส่วนร่วมก็ทำไมคะเซโรโทนินก็ออกมาไหม
ออกมาครับ
ค่ะ
ออกมาและแถมไม่พอเวลาเขาบอกว่าขอบคุณมากนะไม่ว่าด้วยเราสละกายสละเงินสละเวลาเราก็จะรู้สึกอะไรคะดีเมื่อเรารู้สึกดีสารฮอร์โมนก็คือออกซิโทซิน
ใช่ครับ
อืม
ก็ทำไมคะก็ออกมาอยู่ดีทำยังไงก็ได้ถูกไหมค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อาจจะขอเสริมนิดนึงครับว่าเปิดมุมมองมากเลยครับอาจารย์ครับ เพราะว่าโดยเฉพาะเมื่อคนรวยแล้วมีน้ำใจครับ perception โดยทั่วไปส่วนใหญ่มักจะมองว่าคำว่ามีน้ำใจต้องให้ทุนให้เงิน แต่อาจจะมองข้ามคำว่าเวลาแล้วก็แรงไป
อืม
ครับอย่างนี้เป็นการเปิดมุมมองที่คิดอีกแบบนึงมากๆสำหรับผมครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอเสริมต่อจากพี่ทอมมี่นะคะอาจารย์คือ
แต่ถ้าทอมมี่หรือพัฒนารวยแล้วอาจารย์เอาหมดนะเอาทั้งเวลาทั้งแรงทั้งทุนนะโอเค
ครับผม ครับ
ยินดีค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะ
ค่ะก็จริงขอเสริมอะค่ะว่าเอ้ยบางคนอาจจะคิดว่าเปิดรับบริจาคทุกคนก็จะคิดว่าเอ้ยแต่ฉันไม่มีเงินเลย แต่บางทีเราก็ลืมคิดไปว่าเอ้ยเราก็ไปช่วยเขาเรื่องเวลาเรื่องแรง
ใช่
ใช่
ก็ทำได้เหมือนกัน
และต่อให้เขา ต่อให้เขาไม่ได้ ประกาศว่าต้องการแรงอาสาสมัครก็พูดได้
อา ก็อาสา ค่ะอาจารย์
ก็อาสาได้
ค่ะ
อาจารย์นานมาละอาจารย์เคยโทรไปที่ ยูนิเซฟ
ค่ะ
ครับ
นะคะและอาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากจะอาสาสมัครนะคะทำอะไรก็ได้อยากจะทำให้กับแบบยูนิเซฟ สิ่งที่ได้กลับมาจาก เจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งซึ่งอยากจะบอกไว้ตรงนี้ว่าแค่ท่านเดียว นะคะไม่ใช่ทั้งองค์กร
ครับ
ก็คือบอกว่าปฏิเสธทันทีว่าไม่มีตำแหน่งว่าง แต่อันนี้คือเราต้องการไปเป็นอาสาสมัคร
อา
ครับ
นะคะอันนี้ก็กลับมาอีกเหมือนกันว่าเนี่ยเห็นไหมแค่หนึ่งคนทำให้เราเสียความรู้สึกไปกับ
ทั้งองค์กร
ทั้งองค์กรนะแต่ว่าถามบอกว่าก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปทำกับองค์กรอื่นอะไรแบบนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ แต่ตอนนั้นแบบว่ารู้สึกตอนนั้นก็อายุน้อยกว่านี้เยอะนะ มันรู้สึกเฮิร์ตอะแบบอะไรอะเราไม่ได้อยากจะไปได้งานนี่อะไรอย่างเงี้ยอยากจะไปช่วยอาสาสมัครอะไรเขาก็บอกว่าก็เดี๋ยวรอประกาศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอยากจะฝากทุกคนว่าถ้ามีคนมา offer อยากจะช่วย ด้วยแรงด้วยเวลาท่านรับไว้ก่อนเลยแ
อืม
ครับ
ละแค่บอกว่าขอเบอร์โทรศัพท์หรืออะไรที่ติดต่อได้อะไรอย่างเงี้ยมันดีกว่ากันเยอะเลย
อา ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยค่ะก็คือถ้าเกิดว่าเราคิดว่าอันไหนที่เราอยากช่วยเราก็เสนอได้เลยแต่ว่าก็ต้องทำใจเช่นเดียวกันว่าเขา
อา
yes หรือ no นะ
ค่ะอาจารย์
แต่อย่าไปหยุดทำไปได้เรื่อยๆนะคะค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ผมขออนุญาตถามครับผม เมื่อเราสวยและหล่อแล้วครับ
ค่ะ
รวยแล้วเก่งแล้วครับ
ค่ะ
ในการมีน้ำใจเนี่ยครับเราต้องพิจารณาไหมครับว่าจะเริ่มจากคนกลุ่มไหนก่อนหรือว่าควรเอากับทุกคนเลยเพราะว่า resource ที่เรามีไม่ว่าจะเป็นเงินเวลาหรือแรงณจุดหนึ่งเราก็จะมี limited ครับผม
เอาอย่างนี้ค่ะซึ่งจริงๆอาจารย์คิดว่าพี่ทอมมี่กำลังชงให้อาจารย์ไปพูดถึงคำว่าวงกลมหลายๆวงนะคะซึ่ง บอกจริงๆว่ามันจะเป็นในสิ่งที่มันจะเป็นต่อยอดกันไปเรื่อยๆอาจารย์ก็มีความเชื่ออย่างนี้จริงๆว่าถ้าฉันยังเอาตัวเองไม่รอดฉันจะไปให้อะไรใครได้ ถ้าเพราะฉะนั้นจากที่ทอมมี่พูดคือเมื่อตัวเองรอดแล้วคือสวยหล่อรวยเก่งแล้ววงถัดไปก็คือคนที่ใกล้ตัว คนใกล้ตัวของคุณคือใคร คือใครก็ได้ที่คุณเจอ เกินกว่า 3-4 ครั้งต่ออาทิตย์นั่นคือคนที่ใกล้ตัวอาจจะเป็นแฟนคุณพ่อแม่คุณ หรือแม้กระทั่ง เพื่อนร่วมงานของคุณนะคะแต่เจอไม่จำเป็นต้องแบบเจอหรืออาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โทรศัพท์หรือว่า feel connected ก็ได้เช่นบางครั้งคุณพ่อคุณแม่อาจจะอยู่ต่างจังหวัด นะคะก็อาจจะเป็นคนที่ใกล้ตัวเราก็ได้นะคะหรือว่าพี่น้องนะคะอันนี้คือ life คือ give and take นะคะ แต่ไม่อยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่เฉพาะครอบครัวแค่นั้นไม่ใช่มันคือคนที่เราเจอบ่อยๆด้วยและหลังจากนั้นก็ค่อย และเมื่อเราทำให้เขาอิ่ม ช่วยเขาเติมให้อิ่มเขาก็ส่งต่อใครคะ
อืม คน
ครอบครัวของเขาต่อ
อ่า
ครับ
หรือว่าเพื่อนพ้องเขาต่อใช่ไหมคะแล้วมันก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็วงที่3วงที่4วงที่5แบบนี้ไปเรื่อยๆมันไม่ได้แปลว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
เพิกเฉยกับใครนะแต่มันแปลว่ามันยังไปไม่ถึง
ค่ะ
ครับผม
แค่นั้นเองนะคะซึ่งบางครั้งเองเนี่ยอาจารย์ก็เคยรู้สึกผิดว่ามันไปไม่ทั่ว
ค่ะ
น้ำใจของตัวเองแต่ว่ามันไม่ได้ละตอนนี้ต้องกลับมาคิดใหม่ทำใหม่ต้องมาคิดเช่นนั้นมันไม่ถูกเพราะว่าในที่สุดแล้วมันทำภาษาอังกฤษคือ
ครับ
spread yourself thin อะ
ครับ
คือมันบางซะจนกระทั่งเหมือนกับว่ามันจะล้มเอาถูกป่ะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็คืออาจจะต้องบอกว่าอ่ะ
ครับ
ทอมมี่อาจารย์พูดกับทอมมี่แล้วนะอาจารย์ฝากเนี่ยทอมมี่ช่วยดูแล คนถัดไปได้ด้วยไหมแต่ต้องพูดกับเขานะฝากเขาได้อย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ
อืม
ซึ่งอย่างเงี้ยมันถึงจะ pay it forward นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อเราเข้มแข็งมากขึ้นกำลังเรามากขึ้นเมื่อนั้นเราอาจจะก้าวกระโดดให้ทั้งวงที่ใกล้เรา1 2 3และ4ในเวลาพร้อมกันก็ได้
อืม
ถูกก็ป่ะใช่ไหมคะแต่คนเราต้องมีเงิน4บาท พร้อมที่จะให้ทำไมคะทั้ง4 วงแต่ตอนนั้นถ้ามันมีบาทเดียว
สี่วง ให้วงเดียว
มันก็ได้ให้วงแรก
ค่ะ
และกลับไปหา
ครับ
กลับไปสร้างเงินอีก 3บาท
เพิ่ม ครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยทำกัน
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ก็จริงเดี๋ยวขออนุญาตไปที่ตัวสุดท้ายนะคะอาจารย์ก็คือเรื่องของการฝักใฝ่คุณธรรมค่ะอาจารย์
ค่ะอาจารย์เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ฟัง อาจจะอาจารย์เคยมีประสบการณ์ทั้งตัวเองด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็ กับเชนดีละวันนี้เชนไม่อยู่เมาส์เลยดีกว่านะคะ
<laughs> ครับ
ก็ กับตัวเองก็คืออาจารย์เคยทำตัวเป็น 7-Eleven คือเปิด
ค่ะ
24 ชั่วโมงใครโทรมาตอนกี่โมงอาจารย์รับสายหมด
ค่ะ
แล้วในที่สุดแล้วก็คือตัวเองก็อดนอนบ้างหรือว่าเหนื่อยบ้างหรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายบ้างเวลาหมดไปกับเรื่องนี้
อืม
แล้วในที่สุดไม่เห็นมีใครได้เลยอาจารย์ก็ไม่ได้คนที่โทรมาก็คนที่อยู่รอบตัวก็ได้รับความหงุดหงิดของตัวเองเพราะตัวเองนอนไม่พอไม่ได้ออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นการเปิดตัวเองเป็น24ชั่วโมงเป็น 7-Eleven ผิดนะขนาด 7-Eleven เขายังมีประมาณ 3-4 กะเลยถูกก็ป่ะ
ใช่ครับ
มันไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้นะคะแล้วก็เหมือนกันกับเชนตอนที่เชนพยายามทำให้กับทุกคนอาจารย์ก็ถามบอกว่าแล้วมันมีอะไรดีสักอันไหม มันก็คือ average หรืออาจจะต่ำกว่า average ในแต่ละวงอาจารย์บอกค่อยๆเริ่มไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่เราเริ่มจากวงในเราแข็งแรง
ค่ะ
เมื่อวงในเราแข็งแรงครอบครัวเข้าใจเราครอบครัวเราแข็งแรงแฟนเราแข็งแรงเรียบร้อยแล้วเราก็ไปอีกวงหนึ่งได้เพราะว่าเขาก็รู้สึกอิ่มละเราก็ไปเจอเพื่อนได้ไหมได้อะไรแบบนี้ นะคะแค่สำหรับใครที่ยังไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองได้รับเพราะตัวเองเป็นวงอื่นนู่นนี่นั่นเขาไม่ลืมท่านหรอกแค่มันยังมาไม่ถึงเท่านั้นเองสักวันมันก็จะมาถึงเราอยู่ดีค่ะ
อืม
ทีนี้กลับมาถึงคำว่า
ค่ะ ใฝ่คุณธรรม
ฝักใฝ่คุณธรรม
ค่ะ
อาจารย์ถ้าเราเป็นชาวพุทธนะคะท่านผู้ฟังถ้าเกิดท่านเป็นชาวพุทธเนี่ย ท่านอาจารย์ก็อยากจะบอกว่า อะไรที่เป็นศาสนาของท่านนะคะท่านไม่จำเป็นต้องทำหมดได้ยิ่งดีแต่ว่าขอเป็นขั้นเป็นตอนและท่านก็ยึดมั่นในสิ่งที่ท่านทำเช่นศีลห้าท่านคิดว่าทำได้แค่3ใน5ท่านก็3แล้วก็ค่อยพัฒนาวางเป้าไปว่าเดี๋ยวจะมี4นะมี5แต่ว่าคนเราก็ต้องมี คำว่าคุณธรรม ประจำใจ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่คุณธรรมเฉยๆ ถ้าพูดกันจริงๆแล้วมันต้องเป็นคิดเช่นนี้นะ
ค่ะ
คุณธรรมประจำใจ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีคุณธรรมประจำใจที่อาจจะไม่เหมือนกัน รวมกัน5คนครบพอดีศีล 5แต่ว่าช่วยทำคุณธรรมประจำใจให้มันโดดเด่นอ่ะคือ
ครับ ครับผม
เราเก่งในเรื่องของการที่จะ รักษาศีลอะไรบางอย่างหรือว่ามีคุณธรรมในการช่วยเหลือชาวบ้านก็ทำไปนะคะเราไม่สามารถที่จะเซฟได้ทุกคนนะคะจนกว่าที่เราจะมีคุณธรรมประจำใจที่
ค่ะ
หรือภาษาอังกฤษทุกวันนี้ที่เอามาใช้กันในโลกธุรกิจด้วยก็คือคำว่า core value ใช่ไหมคะเราก็ต้องมี core values S นิดหนึ่ง
ครับ
และที่เหลือก็ค่อยเป็น share values แต่ว่าคุณธรรมประจำใจอันเนี้ยก็ ควรที่จะ practice ตลอดเวลา และไม่แปล it's okay
ค่ะ
it's okay ถ้ามันไม่สามารถเป็นได้เท่ากับ อะไรนะ มหาตมะคานธีหรือว่าMother Teresa it's okay เพราะว่าเรายังไปไม่ถึงขั้นนั้นนะคะแต่เราควรที่จะมีคุณธรรมประจำใจ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ practice ไปเรื่อยๆค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ทีนี้อยากจะ ขออนุญาตรบกวนอาจารย์ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนครับจะมีปัญหามากเวลาต้องทำความเข้าใจตัวเองครับซึ่งแปลว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ได้ทราบว่าคุณธรรมประจำใจของตนคืออะไรหรือทำความเข้าใจมันจริงๆครับหากจะเรียนขอให้อาจารย์ช่วยแนะนำ
ค่ะ
guideline ในการทำความเข้าใจคุณธรรมประจำใจของตนได้ไหมครับ
ค่ะ ในเว็บไซต์ก็ใส่ไปได้เลยค่ะว่าcore value เขาก็จะมีประมาณเป็น100 list เลยท่านก็สามารถทำตามที่เขาแนะนำได้เป็น step นะ หรืออันไหนเอาง่ายๆคืออันไหนที่ท่านรู้สึกว่าอันเนี้ยตรงกับเราแบบมากๆอ่ะก็นั่นแหละคือคุณธรรมประจำใจ ที่เรามีเช่นถ้าถามบอกว่าการที่เราเป็นคนยืดหยุ่น เป็นสิ่งที่ดีไหมเป็นคนที่ flexible เป็นคนที่ สามารถเป็น good listener ฟังได้นานๆเป็นคุณธรรมที่ดีไหม
ดีครับ
ดี ใช่ถูกก็ป่ะใช่ไหมคะแต่อันนี้ไม่เป็นไรอาจารย์ไม่ใช่
ครับ
อาจารย์ก็ไม่ใช่ถือว่าเป็นคนที่ flexible อะไรมากถูกก็ป่ะ ก็ไม่เป็นไร ก็เราก็อาจจะมี core value แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า associate คือเกี่ยวข้องแต่มันก็จะมี no go เรื่องนี้ไม่ทำแน่อันเนี้ยยิ่งเราเห็นว่าอะไรที่ไม่ใช่เราแน่อันเนี้ยแบบไม่ใช่อ่ะนะหรือว่า แต่อะไรอยู่ borderline คาบเส้นก็ถือว่าเป็น associate value ได้ไหมได้แต่เราก็ต้องมี core value อะไรที่มันสะท้อนเราเองหรืออาจจะทำอันนั้นก็ได้อีกอันนึงเป็นtest หรือ quiz ที่ดีนะ ของ VIA
ครับ
นะคะซึ่งเขาน่าจะมีประมาณ20ป่ะ
24ครับ
24นะคะก็จะมี24ว่าเราเป็น top อะไรบ้างเช่นเราเป็นคน honest เราเป็นคน spiritual เราเป็นคนที่รอบคอบเราเป็นคนที่มีวินัยอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณธรรมประจำใจ ได้เช่นเดียวกันนะคะบางครั้งทำเสร็จแล้วมันพอเราอ่านผลแล้วเราจะรู้สึกว่าว้าว ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องอ่าน definition ดีๆนะคะเช่น ถามบอกว่าของอาจารย์ใน24เนี่ยอันที่อยู่ล่างๆ จำไม่ได้นะว่าอันดับไหนแต่ก็คือคำว่าเป็นคน kind หรือว่าเป็นคน
อ่อนโยนครับ
อ่อนโยน ซึ่งถามบอกพออ่านแล้วรู้สึกแย่ไหม อ่านแล้วก็จะรู้สึก เป็นได้ก็ดีนะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าใช่ฉันไม่ใช่คน kind ไม่ใช่เป็นคนที่อ่อนโยน and which is okay ทำไมเพราะว่าอันที่อยู่top ของอาจารย์ก็คือเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคน honest อันนี้ก็ถือว่ารับได้ไหมล่ะแต่เราต้องหัดรับได้นะ
ครับ
นึกออกไหมคะและอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะ improve ก็โอเคเช่น ความมีวินัยของตัวเองอันนี้ก็โอเคเราก็อาจจะอยาก improve ใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งอาจจะต้องหาเทคนิคใหม่ในการ improve เพื่อที่จะมีคุณธรรมด้านนี้ กับตัวเองนะ
ครับ
เช่นอาจจะเห็นคุกกี้แล้วก็อาจจะบอก5 4 3 2 1ลุกไปจากคุกกี้อันนี้หรือเค้กชิ้นนี้ให้ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
<chuckles> ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะก็ ครบแล้วนะคะสำหรับ สวยรวยเก่งมีน้ำใจและฝักใฝ่คุณธรรมประจำใจ
ค่ะ
ค่ะ
อยากฝากไว้เลยว่าทุกคนมีและขอให้ภูมิใจกับ แบบนี้และอยากฝากกับท่านผู้ฟังและก็สังคมด้วยนะคะว่าใครมี
ค่ะ
และก็ไม่ใช่แค่เขามีน้ำใจกับฝักใฝ่คุณธรรมนะคะถ้าเขาเก่งเขารวยเขาสวยเขาหล่อด้วยช่วย อะไรอ่ะให้กำลังใจเขาอะว่า keep up the good work นะคะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะอาจารย์ก็จริงพัดลองนึกภาพนะคะว่า ถ้าทุกคนหรือว่า สวยรวยเก่งมีน้ำใจฝักใฝ่คุณธรรมด้วยกันนะคะอาจารย์มันโลกมันจะน่าอยู่
ค่ะ
ขึ้นมากๆเลยค่ะอาจารย์
มากๆครับ
และไม่ต้อง aim ที่จะได้ 100% ในทุก category
ค่ะ
ค่อยๆทำไป
ค่ะ
ทำดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมคะ make happen
ครับ
ค่ะจริงค่ะอาจารย์ก็ค่ะสำหรับ
ค่ะ
episode นี้นะคะก็เรา จบกันไปแล้วนะคะทีนี้ท่านผู้ฟังนะคะถ้า ท่านชื่นชอบหรือว่าอยากจะแชร์มุมคิดดีๆเช่นนี้ส่งต่อไปยัง คนที่ท่านรักหรือว่าเป็นการแสดงน้ำใจในการชวน คนที่เขาอยากจะมีมุมมองใหม่ๆก็โดยการสามารถกดแชร์หรือว่ากดไลค์หรือว่ากด Subscribe ตามช่องทางต่างๆที่ RELC Kitchen ได้ ออกอากาศไปนะคะเรามีทั้ง Spotify YouTube Anchor ไปจนถึง RELC Official Line แล้วก็ Facebook นะคะก็สำหรับ episode นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ใน episode หน้านะคะ ค่ะสำหรับ episode นี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็พิธีกรรับเชิญของเรานะคะแล้วพบกันใหม่ episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
RELC We make
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
things happen
ะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ